ป่ายทาคนนายแบบพม่าตัดผมใหม่ ตั้งแต่ที่ comeback คืนสู่วงการบันเทิงอีกครั้งก็ปังไม่หยุดเลยสำหรับนายแบบชาวเมียนมาอย่างป่ายทาคน หลังจากที่ comeback ก็มีงานถ่ายแบบและพรีเซนเตอร์ออกมาให้ติดตามกันรัวๆ แถมยังมีภาพความหล่อนอกจอออกมาให้ได้ติดตามกันด้วย ป่ายก็ได้ออกมาโพสต์ภาพความหล่อของตัวเองหลังจากที่ตัดผมทรงใหม่ ซึ่งก็ปิดตำนานหนุ่มผมยาวไปเป็นที่เรียบร้อย เรียกได้ว่าเปลี่ยนไปเหมือนคนละคนเลย แต่ลุคใหม่นี้ก็ถูกใจสาวๆไม่น้อย เพราะหลังจากที่โพสต์ภาพออกมาให้ได้ชมกันนั้นแฟนๆก็เข้ามาคอมเมนต์สนั่นเลยว่า ป่ายน่ารักที่สุดเลยจ้า ไม่ว่าจะทรงไหน ผัวที่แท้ทรู หน้าตาเนื้อคู่กูชัดๆ หล่อปะล่ะ อิจฉากูละสิ <laughs> ฮ่าเท่หล่อ New Hairstyle งานนี้ก็ทำแฟนๆเข้ามากดไลค์และคอมเมนต์สนั่นเลย เพราะลุคใหม่โดนใจแฟนๆมาก เพราะดูหล่อไปอีกแบบ และสำหรับแฟนๆคนไหนที่ชื่นชอบและอยากติดตามหนุ่มคนนี้ ก็สามารถเข้าไปติดตามได้ที่ Instagram ป่ายทาคน Official กันได้เลย เพราะนอกจากจะมีการอัปเดตผลงานใหม่ๆของป่ายแล้วก็ยังมีภาพความหล่อออกมาให้ติดตามกันด้วย